เคยสงสัยกันไหมครับว่าคนที่ทำงานเป็นข้าราชการในศาลยุติธรรมเนี่ย นอกจากเงินเดือนปกติแล้ว เขามีรายได้พิเศษอะไรอีกบ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบทุกซอกทุกมุมเลยครับ กับสิ่งที่เรียกว่าเงินค่าตอบแทนพิเศษ ว่าเงินก้อนนี้มันคืออะไรกันแน่ทำไมต้องมี แล้วใครบ้างที่จะได้ไป โอเคครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดๆนะครับ เราจะไปดูกันทีละสเต็ปเลย ตาม ห้า หัวข้อนี้ ตั้งแต่ที่มาที่ไป ไปจนถึงว่าใครจะได้บ้าง ได้เท่าไหร่ และถ้าทำผิดเงื่อนไขจะโดนอะไร เอาละครับ มาเริ่มกันที่คำถามแรกที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าทำไมทำไมถึงต้องมีเงินค่าตอบแทนพิเศษให้ข้าราชการศาลด้วยล่ะ เหตุผลอะไรอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันในส่วนแรกนี้เลยครับ นี่เลยครับ หัวใจของเรื่องทั้งหมด มันอยู่ในคำปรารภของระเบียบนี้เอง ถ้าจะให้สรุปแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยนะ ก็คือเงินก้อนนี้เนี่ยมีไว้เพื่อเป็นเหมือนหลักประกัน ให้เจ้าหน้าที่ทุกคนทำงานได้อย่างเต็มที่ เป็นกลาง ไม่เอ็นเอียงไปตามสิ่งจูงใจภายนอก พูดง่ายๆคือ ต้องซื่อสัตย์สุจริตเที่ยงธรรม เหมือนกับผู้พิพากษาเลยนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับต้องย้ำเลยว่าเงินส่วนนี้มันไม่ใช่แค่โบนัสธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือเครื่องมือสำคัญเลย ที่ออกแบบมาเพื่อค้ำจุนความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดทำให้มั่นใจได้ว่าศาลจะทำงานได้อย่างเป็นอิสระ และเป็นกลางอย่างแท้จริง พอเข้าใจที่มาที่ไปกันแล้ว ก็น่าจะอยากรู้กันต่อแล้วใช่ไหมครับว่า แล้วใครกันล่ะที่มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าตอบแทนพิเศษก้อนนี้ ไปดูกันเลยครับ โอเค สำหรับคนที่เป็นข้าราชการบรรจุใหม่นะครับ ก็ต้องผ่านช่วงโปร หรือว่าช่วงทดลองงานให้ได้ซะก่อน พอผ่านปุ๊บ วันรุ่งขึ้นก็เริ่มมีสิทธิ์ได้รับเงินส่วนนี้เลย แต่สำหรับคนที่เคยทำงานมาแล้ว แล้วกลับเข้ารับราชการใหม่ กลุ่มนี้จะพิเศษหน่อย คือได้สิทธิ์ทันทีตั้งแต่วันแรกที่กลับมาทำงานเลยครับ ไม่ต้องรอ เอาละครับ มาถึงคำถามที่ผมว่าหลายคนน่าจะรอฟังอยู่ แล้วเงินที่ว่าเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่ เราไปดูตัวเลขกันเลยดีกว่า ดูจากตารางนี้นะครับ จะเห็นเลยว่าตัวเลขมันไม่เท่ากัน คือเขาจะแบ่งตามประเภทตำแหน่ง แล้วก็ระดับงานเลย อย่างตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงก็ได้เยอะสุดใช่ไหมครับ แล้วก็ไล่ลงมาจนถึงระดับปฏิบัติการ คือมันสะท้อนให้เห็นชัดๆเลยว่าความรับผิดชอบกับภาระหน้าที่ของแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันต่างกัน แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ที่น่าสนใจมากๆ คือ ระบบนี้เนี่ยเขาให้รางวัลกับความทุ่มเทระยะยาวด้วยนะ คือถ้าทำงานในระดับเดิมไปนานๆ มีประสบการณ์มากขึ้น เงินค่าตอบแทนพิเศษตรงนี้ก็มีโอกาสขยับขึ้นไปอีก เหมือนเป็นการให้รางวัลสำหรับความมุ่งมั่นตั้งใจครับ แน่นอนครับว่าได้เงินเพิ่มก็ต้องมีเงื่อนไขกันหน่อย มันไม่ใช่ว่าจะได้กันแบบอัตโนมัตินะครับ มันมีกฎกติกาที่ต้องทำตามอย่างเคร่งครัดเลย ว่าแต่เงื่อนไขที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรบ้าง ไปดูกันครับ สรุปง่ายๆก็คือในแต่ละปีเนี่ยต้องผ่าน สาม ด่านหลักๆ เลยครับ หนึ่ง คือต้องผ่านการทดสอบ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวเองหรือการทำงาน สอง คือผลการประเมินงานประจำปีจากหัวหน้าต้องผ่านฉลุย และ สาม อันนี้เบสิกเลย คือความประพฤติต้องดีจนได้ขึ้นเงินเดือนตามปกติ ถ้าทำได้ครบ สาม ข้อนี้ก็รับเงินพิเศษนี้ต่อไปได้เลยครับ พูดอีกอย่างก็คือถ้าผลประเมินประจำปีไม่ผ่านเกณฑ์เมื่อไหร่ เงินพิเศษก้อนนี้ก็จะถูกระงับไว้ก่อนเลยครับ คือจะยังไม่ได้จนกว่าจะสามารถปรับปรุงผลงานให้กลับมาผ่านเกณฑ์ได้อีกครั้งหนึ่ง ถือว่าเป็นการผูกผลงานเข้ากับรางวัลแบบตรงไปตรงมามากๆครับ นอกจากเรื่องผลงานแล้ว มันยังมีอีกตัวเลขหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยระเบียบนี้เลยครับ นั่นก็คือ สอง ใน สาม ซึ่งตัวเลขนี้จะเกี่ยวกับเรื่องการมาทำงานโดยตรงเลยสำคัญไม่แพ้เรื่องผลงานเลยนะ มันหมายความว่ายังไง ก็คือในเดือนหนึ่งเนี่ยข้าราชการต้องมีวันทำงานรวมกันแล้ว ไม่น้อยกว่า สอง ใน สาม ของวันทำงานทั้งหมดครับ อ่ะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆ สมมุติเดือนนั้นมีวันทำงาน ยี่สิบเอ็ด วัน ก็ต้องมาทำงานอย่างน้อย สิบสี่ วัน ถ้ามาน้อยกว่านี้ เดือนนั้นก็จะอดได้เงินพิเศษไปเลย เป็นการย้ำเลยว่าเรื่องความสม่ำเสมอในการทำงานเนี่ยสำคัญจริง ๆ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราพูดถึงเงื่อนไขการรับเงินกันไปแล้ว คราวนี้มาดูด้านตรงข้ามกันบ้าง แล้วถ้าเกิดทำผิดวินัยขึ้นมาล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับเงินก้อนนี้ ไปดูบทลงโทษกันครับ อันนี้ชัดเจนมากๆครับ คือความหนักเบาของบทลงโทษมันจะสอดคล้องกับความผิดเลย ถ้าโดนแค่ภาคทัณฑ์ก็จะโดนงดจ่ายเงินพิเศษไป สาม เดือน แต่ถ้าโดนหนักขึ้นไปอีกขั้น คือโดนตัดเงินเดือนหรือลดเงินเดือน คราวนี้จะโดนงดจ่ายนานขึ้นเป็น หก เดือนเลย เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่า เรื่องวินัยเนี่ยเขาเอาจริง และถ้าเจอเคสที่ร้ายแรงสุดๆ ไปเลยนะครับ อย่างเช่นถูกสั่งพักราชการ หรือว่ากำลังถูกสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงอยู่ สถานการณ์แบบนี้คือหมดสิทธิ์ได้รับเงินนี้ทันทีเลยครับ ไม่ต้องรอ ถือว่าเป็นบทลงโทษที่หนักที่สุดแล้ว และมันก็แสดงให้เห็นเลยว่าองค์กรไม่ยอมเด็ดขาดกับความประพฤติที่ไม่เหมาะสม แล้วก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งครับ เพื่อความโปร่งใส คือถ้าเกิดว่ามีการจ่ายเงินผิดพลาดไปให้คนที่ไม่ควรจะได้ ก็จะมีกระบวนการเรียกเงินคืนนะครับ โดยต้องคืนภายใน สามสิบ วันหลังจากได้รับแจ้ง ก็ถือเป็นการอุดช่องโหว่ทำให้ระบบมันรัดกุมแล้วก็ยุติธรรมมากขึ้นครับ และทั้งหมดที่เราไล่เรียงกันมานะครับก็คือโครงสร้างของระบบที่ใช้เงินเป็นแรงจูงใจ เพื่อรักษามาตรฐานและความน่าเชื่อถือขององค์กรเอาไว้ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดกันต่อนะครับว่า การใช้เครื่องมือทางการเงินแบบนี้ มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วจริง ๆ หรือในการสร้างความซื่อสัตย์สุจริต และความเชื่อมั่นให้กับองค์กร หรือว่าจริง ๆ แล้วอาจจะมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้อีก ก็ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ